อ๋อค่ะมาส่งค่ะสอนนิตยามค่ะเนาะวันนี้วันออดค่ะอ๋อค่ะยาก็อย่าไปลืมเตแชร์ปนแห้งกันก็กำสองกำค่ะเนาะอ๋อค่ะแถวหนึ่งค่ะ กาปะเพชรกับกาปะเพชรกาปะเพชรยากับกาปะเพชรจำกับ กาปะเพชรจำนากับกาปะเพชรจำเดกับกาปะเพชรขึ้นกับ กับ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  แถวสองค่ะเนาะ คาปะเพชรขับคาปะเพชรยักษ์ขับคาปะเพชรจำขับคาปะเพชรจำนาขับ คาปะเพชรจำเดขับคาปะเพชรขึ้นขับ ครับขับครับครับขับขับแถวสามค่ะเนาะ งาปะเพชรงับ งาปะเพชรยักษ์งับ งาปะเพชรจำงับงาปะเพชรจำนางับ งาปะเพชรจำตางับงาปะเพชรได้เกินงับ งับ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 แถวสี่ค่ะเนาะ จาปะเพชรจับจาปะเพชรยักษ์จับจาปะเพชรจำจับจาปะเพชรจำนาจับ จาปะเพชรจำเดจับจาปะเพชรได้ขึ้นจับ จับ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 แถวอาค่ะเนาะ ซาปะเพชรสับซาปะเพชรยักษ์สับซาปะเพชรจำสับ ซาปะเพชรจำนาซับซาปะเพชรจำเดซับซาปะเพชรได้ขึ้นซับซับสับซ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 ับออกคาดวงของข้างนอกกำนะครับ แถวหนึ่งค่ะเนาะ กาบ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 แถวสองค่ะเนาะ ครับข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 ับ แถวสามค่ะ งับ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 แถวสี่ค่ะ จับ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  แถวห้าค่ะเนาะ ซับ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  ออกค่ะมาส่งใครก็อย่าไปลืมเต็กแช่แพ้บันแพ้บันพี่น้องได้ออนไลน์เขากดดีกว่านั้นค่ะเนาะครับเต็กก้อนเดียวสองก็ เต็กก็เต็กสองก็แทนสี่ก็เต็กสี่ก็แทนเป็นก้อนในค่ะเนาะออกค่ะ ตัวละครลำป่องจะเนี่ยต้องตักคำว่าถามใต้วิดีโอในค่ะเนาะออกค่ะ สอนเราจอมกันวันนี้วันออดค่ะเนาะออกค่ะมาส่งค่ะ